สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกันนะคะในช่วงของความสวยความงาม จาก แม่อินหรือคะหรือ Grandmomอิ้นนะคะ อันนี้ที่เราจะแนะนำก็คือเป็นของอาร์กาน่าเป็นออร์แกนิกบริสุทธิ์ 100% นะคะ ก็คือ บำรุงผิวหน้า เราจะพูดถึงการบำรุงผิวหน้านะคะ ด้วยออร์แกนิก อาร์แกนออยล์ค่ะ ซึ่งเป็นน้ำมันสกัดเย็นมาจากโมร็อกโก อันนี้จะช่วยเรื่องของ ทำให้ริ้วรอยร่องตื้นขึ้นหน้าผาก หางตา และร่องแก้มนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องของปรับสมดุลผิว ไม่ให้หน้าผิวคุณมันหรือแห้งเกินไปนะคะ ซึ่งตัวนี้มี 2 ขนาดคือขนาด 50 cc กับ 15 cc ซึ่งจริงๆแม่ชอบใช้ 50 cc ใช้ 1-2 หยดก็พอค่ะ วอร์ม หยดนะคะ จุดแล้วก็ วอร์มให้อุ่นแล้วก็ แท็บๆๆแล้วก็ สวัสดีค่ะ จะมีครีมบำรุงที่ตามมาอีกตัวหนึ่งนะคะ จาก Grandmomอิ้นนะคะ ก็ครีมน้ำนมอูฐอันนี้เป็นปั๊มค่ะ ใช้หลังจากออก argan oil นะคะ หยด1ปั๊ม แล้วคุณก็ แต้ม5จุดนะคะ แต้ม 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 แล้วก็คุณก็เกลี่ย จะทำให้ใบหน้าของคุณเนี่ยกระจ่างใส แล้วก็ ริ้วรอยลดเลือน แล้วก็ฝ้าที่มีอยู่มันจะช่วยทำให้ฝ้ามัน จางลงนะคะ ตัวนี้นี่มี 5 item ก็คือน้ำนมอูฐนะคะ จากประเทศของ ดูไบ แล้วก็ครีมน้ำนมอูฐ 30% นะคะ แล้วจะมีน้ำมันกำยาน แล้วก็จาก น้ำมันกำยาน แล้วก็มีตัว olive oil จากยุโรปนะคะ แล้วตัวของ sweet orange และตัวน้ำมันรำข้าว ซึ่งจะช่วยเรื่องผิวหน้ากระจ่างใส แล้วก็ทำให้ ริ้วรอยมันจะเสริมกับ สวัสดีค่ะ อีกตัวหนึ่งที่ Grandmomอิ้น สนใจจะนำเสนอก็คือ ตัวลดฝ้าและช่วยเรื่องของคืนความอ่อนเยาว์สู่ผิวเขาเรียกว่า เป็นบาร์บารี่ เป็น argan oil เป็นสูตรของบาร์บารี่ fish seed oil นะคะ ทำจากต้นกระบองเพชร แต่ตัวนี้มันจะมีความเข้มข้นของน้ำมัน E สูงถึง 200 เท่า ก็จะรู้สึกว่าเหนียวหน่อยนะคะ แล้วก็ ช่วยเรื่องของทำให้วิตามินเค แข็งแรงทำให้ฝ้ากระเมลานินที่จะสร้างสีเม็ดฝ้า สร้างสีลดน้อยลงเนื่องจากว่าเขาไปทำให้วิตามินเคแข็งแรง ตัวนี้นี่มีขนาดเดียวคือประมาณ 20 cc นะคะ ตัวนี้คือต้องใช้ฝั่ง argan oil นะ เป็นคู่จิ้นเช่นกัน งั้นการบำรุงก็จะมีคู่จิ้น 3 ตัวคือ argan oil ซึ่งเป็นตัวนำสุดอันดับหนึ่ง ตัวที่ 2 ก็คือตัวบาร์บารี่ fish seed oil แล้วก็ตัวที่ 3 ก็คือครีมน้ำนมอูฐนะ ถ้าคนไหนมีฝ้าใช้บาร์บารี่ oil ถ้าคนไหนไม่มีฝ้าก็ argan oil กับครีมน้ำนมอูฐ ตัวนี้นี่จะช่วยคืนความอ่อนเยาว์ทำให้ หลังจากที่เราคุยกันไปหลายเรื่องแล้วนะคะว่าบำรุงด้วยอะไรด้วยเนี่ยเรามาคุยเรื่องว่า เราลงกันแดดแล้วแต่ในสัปดาห์หนึ่งอ่ะที่เราจะต้องทำความสะอาดผิวหน้าหลังจากที่เราใช้เจลล้างหน้าอะไรก็ตาม แต่เราควรจะต้องดีท็อกผิวค่ะเหมือนเราดีท็อกลำไส้ดีท็อกช่องปากอะไรเงี้ยฮะนี่ก็คือโคลนมาร์กหน้าของทาลาวานะคะ ผงละเอียดยิบเลยมีทรายซิลิก้าคุณใช้1ช้อนชานะคะผสมน้ำธรรมดาหรือน้ำมันสาลายก็ได้ พอกทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะแรกๆคนที่ไม่เคยใช้จะรู้สึกว่าทรายมันจะดูดผิวทำให้หน้าเราแดงแต่ไม่ต้องตกใจ พอเราทิ้งไว้สักพักน่าจะเป็นปกติแล้วเราก็ตามด้วยครีมบำรุงอาร์แกนออยหรือน้ำนมอูฐต่อได้เลยนะจะทำให้ผิวคุณเนี่ยเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะมันหลุดลอกไปแล้วก็ทำให้ผิวคุณมีความยืดหยุ่นแล้วก็ผิวกระชับเรียบเนียนทำความสะอาดดีท็อกผิวคุณสมบัติเขาเด่นๆหลายข้อมากพอใช้ไปแล้วรู้สึกผิวมีออร่ามันเหมือนเราล้างเช็ด ค่ะวันนี้เราก็จะมาคุยเรื่อง skincare ก็คือตัวที่มิ่งเป็นตัวแทนอยู่ก็คือของอาร์กาน่าเป็นมาทำมาจากประเทศโมร็อกโกนะจะเป็นออร์แกนิก 100% แล้วก็คุณสมบัติเด่นๆเขาก็จะดูแลเรื่องผิวหน้านะคะจะทำให้หน้าริ้วรอยลดลง ซึ่งจะมีตัวเด่นๆก็คือตัวอาร์แกนออยแล้วก็เรื่องน้ำนมอูฐนะคะแล้วก็ตัวบาร์บารี่ fish seed oil อันนี้เป็น บำรุงส่วนการทำความสะอาดผิวก็จะมีทั้งเจลล้างหน้าและก็น้ำตบจะช่วยทำให้ผิวคุณกระจ่างใสมากขึ้น นะคะแล้วก็ส่วนการปกป้องผิวก็คือกันแดด แล้วก็ตัวที่ทำความสะอาดผิว ในแต่ละสัปดาห์ก็คือตัวโคลนมาร์กหน้าผลิตภัณฑ์เรามีอยู่ไม่กี่ตัวแต่ว่าเป็นคุณสมบัติเด่นๆนำเข้าจากประเทศโมร็อกโกซึ่งคนแถวนั้นเขาจะมีผิวพรรณที่สวยสดใส แล้วก็มันเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติแท้จริงค่ะ น้องป้างตื่นแล้วเหรอคะคุณยายมานาอัดคลิปอยู่นะคะ ก็ สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราคุยเรื่องว่าเราใช้ทั้งเจลล้างหน้าน้ำตบแล้วก็ครีมบำรุงผิวหน้าไปแล้ว แต่ก่อนที่เราจะแต่งหน้านะคะ เราก็มาดูเรื่องครีมกันแดดที่จะทำไงให้เราออกนอกบ้านหรืออยู่ในบ้านแล้วเราจะป้องกัน ไม่ให้ ฝ้ามาเยือนเราก็คือแนะนำตัวนี้เลยค่ะตัวกันแดดของอาร์กาน่าผสมบาร์บารี่ fish oil คือผสมตัวป้องกันฝ้าโดยตรงนะคะจะคืนความอ่อนเยาว์เขามี SPF ถึง 50 PA ถึง 3 บวกป้องกันทั้ง UVA UVB และก็แสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือหน้าจอคอมหน้าจอจาก เตาไฟฟ้าเตาอาหารหรือแสงจากนีออนซึ่งอยู่ในบ้านของเราต่อให้เราอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วกันแต่เราต้องป้องกันดูแลตัวเองเนาะ ตัวนี้นี่ขนาด 25 กรัมนะคะก็คือคุณแต้มจริงๆการใช้กันแดดดีๆคือ2ข้อนิ้วทั่วหน้าแล้วก็แต้มเฉพาะจุดที่เรามีรู้สึกผิวเราดูดำๆนะคะแล้วก็มันจะอยู่ได้ทั้งวันเลย